สวัสดีครับในวงการเครื่องบินรบเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเป็นที่ยอมรับว่าเหนือกว่าคู่แข่งนะครับโดยเฉพาะคู่แข่งในตอนนั้นอย่างสหภาพโซเวียตด้วยผลงานการรบกลางอากาศนั่นเองและเครื่องบินที่สร้างชื่อกับสหรัฐอเมริกามากที่สุดก็คือ F สิบห้า Eagle การถือกำเนิดของ F สิบห้า ก็น่าสนใจมากนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งสมัยนึงเนี่ยสหรัฐอเมริกามีปัญหาในการออกแบบเครื่องบินออกแบบยังไงก็วนอยู่กับรูปแบบเดิมๆของเครื่องบินตระกูล F Series นะครับจนในที่สุดการมาของมิกเครื่องบินที่มีความเร็วเนี่ยกระตุ้นให้สหรัฐอเมริกาต้องเร่งพัฒนาแล้วครับเพราะว่า เอฟ สี่ Phantom ด้อยกว่าในเรื่องความคล่องตัวจนมี f-5 tiger ตามมาแต่ว่าความสามารถเนี่ยก็ไม่หนีจาก MiG-21 เท่าไหร่นะครับจนในที่สุดบริษัท General Dynamics ก็ให้กำเนิด F สิบหก Fighting Falcon ถือว่าจบเกมนะครับสำหรับ MiG-21 ก็ว่าได้โซเวียตไม่มีทางสร้างเครื่องบินเครื่องยนต์เดี่ยวให้ดีกว่า MiG-21 ได้นั่นหมายความว่าจบแล้วสำหรับเครื่องบินเครื่องยนต์เดี่ยวของโซเวียตแม้ว่าจะมี MiG-23 ตามมาก็ตามนะครับแต่ว่าสำหรับเครื่องบินสองเครื่องยนต์แล้วโซเวียตก็ยังเหนือกว่านะครับและเครื่องบินลำนี้สร้างความหวาดกลัวให้กับสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างยิ่งมีความเร็วความแรงบินได้สูงและแน่นอนครับสหรัฐอเมริกาต้องการรู้ความลับของมันมันก็คือ MiG-25 นะครับหรือว่ามิโกยันกูริวิช MiG-25 นาโต้ตั้งชื่อให้มันว่า Foxbat แปลว่าค้างคาวจิ้งจอกนั่นเองนะครับ MiG-25 นะครับมิกมาจากอะไรล่ะครับก็มาจากมิคาอิลไอโอซิโฟวิชกูเลวิชนักออกแบบเครื่องบินของโซเวียตนะครับแล้วก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทมิโกยันกูเลวิชมิโกยันมาจากไหนอีกล่ะครับก็มาจากหุ้นส่วนนะครับที่ชื่อว่าอาเตมมิโกยันตั้งชื่อโดยใช้นามสกุลของทั้งสองคนก็เลยกลายเป็นมิโกยันกูเลวิชส่วนเครื่องบินมิกนะครับ เอ็ม ไอ จี ก็มาจากอักษรตัวหน้าของผู้ออกแบบนั่นเองนะครับ M มาจากมิคาอิล I ก็มาจากไอโอซิโฟวิช G ก็มาจากกูเลวิช MiG-25 เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับหรือว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นสุดยอดเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นอาวุธประจำกายก็คือ อาร์ สี่สิบ อันทรงพลัง MiG-25 ครองความยิ่งใหญ่อยู่นานโดยที่สหรัฐอเมริกานี่อยากรู้ข้อมูลมันเป็นอย่างมากนะครับในที่สุดนักบิน MiG-25 ของโซเวียตก็ประสบกับปัญหาครอบครัวอยากหนีออกจากบ้านก็เลยขับ MiG-25 หนีมาที่ญี่ปุ่นนะครับแน่นอนว่าเครื่องบิน MiG-25 ถูกชำเราไม่ใช่สิถูกชำแหละนะครับโดยชายนิรนามหลายคนด้วยกันไม่นานหลังจากนั้นสหรัฐอเมริกาโดยบริษัทแมคโดนัลล์ดักลาสก็เปิดตัว F สิบห้า Eagle อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า F สิบห้า เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก MiG-25 โดยเฉพาะช่องดักลมนี่เหมือนกันมากนะครับโดย F สิบห้า เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือว่าพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเก้า อันนี้ก็มาทีหลัง MiG-25 ถึง หก ปีด้วยกันนะครับ F สิบห้า มีข้อดีมากกว่าไอดอลของมันอย่าง MiG-25 หลายอย่าง เช่นใช้รันเวย์ในการขึ้นลงนี่สั้นกว่านะครับ ซึ่งก็เป็นข้อด้อยของ MiG-25 ที่ใช้ระยะทางนี่ยาวมาก แต่ว่าความเร็ว MiG-25 ก็ยังเร็วกว่า MiG-25 อยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ มีการอัปเกรดเรดาร์ใหม่เป็น MiG-25 พี ดี พี ดี ก็มาจาก Pulse Doppler ซึ่งก็เป็นเรดาร์นั่นเองนะครับ ติด ไอ อาร์ เอส ที ให้เปลี่ยนขีปนาวุธเป็น อาร์ หกสิบ แล้วก็พัฒนา MiG-25 เป็นอีกหลายรุ่นนะครับ อันนี้พร้อมกับพัฒนา mig-31 ไปด้วย จุดเด่นของการปรับปรุงของโซเวียตในครั้งนี้ก็คือเรดาร์ที่ทรงพลังนะครับ ทางด้าน F สิบห้า Eagle ซึ่งก็มีระบบเรดาร์ที่ไม่ค่อยดีมากนัก อันนี้มาจากข้อมูลที่นักบินสหรัฐอเมริกาได้เคยสัมภาษณ์เอาไว้นะครับ แน่นอนว่าทั้ง MiG-25 แล้วก็ F สิบห้า เนี่ยต้องสู้กันแน่ๆ แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่สหรัฐอเมริกากับโซเวียตนะครับ แต่ว่าเป็น MiG-25 ของประเทศในตะวันออกกลาง เจอกับ F สิบห้า ของอิสราเอล MiG-25 มีความเร็วมากกว่า แน่นอนว่าบริโภคน้ำมันนี่มากกว่าแล้วครับ ส่วน F สิบห้า ของอิสราเอลใช้ drop tank ก็คือถังน้ำมันภายนอกแล้วก็สามารถสลัดทิ้งได้ ยังไม่พอนะครับ ยังมีการเติมน้ำมันกลางอากาศได้อีก นั่นทำให้ F สิบห้า ของอิสราเอลครองอากาศได้นาน กลับกันนะครับ MiG-25 บินได้แป๊บเดียวก็ต้องกลับฐานไปแล้วละครับ แต่ว่า MiG-25 ก็ยังมีความอันตรายอยู่ ข้อนี้อิสราเอลรู้ดี และต้องการเก็บมันให้ได้ MiG-25 ของซีเรียเหมือนค้างคาวจิ้งจอกที่อยู่ในถ้ำนะครับ นานๆออกมาที อิสราเอลไม่ได้จังหวะเหมาะๆสักทีในการที่จะจัดการนะครับ และแล้วอิสราเอลก็ใช้แผนเอาเครื่องบินลาดตระเวน อาร์ เอฟ สี่ เข้าไปล่อค้างคาวจิ้งจอกอย่าง MiG-25 MiG-25 เห็น อาร์ เอฟ สี่ หมูหมูลงกลแล้วครับ บินออกมาโฉบอันนี้จา MiG-25 หารู้ไหมข้างหลัง อาร์ เอฟ สี่ หมูหมูก็คือ F สิบห้า Eagle เมื่อรู้สึกตัวก็สายเกินไปแล้วครับ MiG-25 เข้ามาอยู่ในระยะประชิดของ F สิบห้า Eagle ถึงแม้ว่า MiG-25 จะมีความเร็ว แต่ว่าข้อด้อยก็คือความคล่องตัว เลี้ยวช้า วงเลี้ยวกว้าง และถึงแม้ว่า F สิบห้า จะตัวใหญ่นะครับ แต่ว่ามีความคล่องตัวความพลิ้วแบบไม่น่าเชื่อ ประกอบกับนักบินของอิสราเอลฝึกฝนจัดการกับ MiG-25 มาเป็นอย่างดีนะครับ นักบินอิสราเอลยิ้มมุมปาก MiG-25 หายใจเฮือกสุดท้ายแล้วครับ กดคันเร่งเต็มที่ เพราะความเร็วคือสิ่งเดียวที่มีอยู่ในตอนนี้แล้วครับ F สิบห้า อิสราเอลตีลังการาวดอฟสามรอบครึ่ง พร้อมกดปุ่ม เอ ไอ เอ็ม เซเว่น Sparrow MiG-25 เร็วแค่ไหนก็ช้ากว่าขีปนาวุธอยู่ดีนั่นแหละครับ MiG-25 ซีเรียเรียบร้อยไปหนึ่งลำ และต่อมาก็แบบเดียวกันนี่แหละครับ MiG-25 โดนไปอีกเป็นลำที่สอง เพราะความคล่องตัวคือจุดอ่อนของ MiG-25 หลังจากนั้นนะครับซีเรียก็ไม่อาจต้านทาน F สิบห้า Eagle ของอิสราเอลได้โดนไปยกฝูงแล้วครับก็เป็นผลงานการเจอกันระหว่าง MiG-25 ของซีเรียกับ F สิบห้า Eagle ของอิสราเอลสหรัฐอเมริกาเห็นแบบนั้นเอาบ้างแล้วครับในปฏิบัติการพายุทะเลทรายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยในครั้งนี้ F สิบห้า ของสหรัฐอเมริกานี่ต้องเจอกับ MiG-25 ของอิรักนะครับในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เอฟ สิบห้า ซี ของสหรัฐอเมริกาก็ได้เจอกับ MiG-25 ของอิรักสมใจแล้วครับ F สิบห้า ยิงขีปนาวุธ สิบ ลูกแต่ว่าด้วยความเร็วเนี่ย MiG-25 นี่รอดกลับฐานไปได้นะครับสองวันต่อมาเจอกันอีกทำอะไรไม่ได้อีกจนวันที่ สามสิบ มกราคมมีข่าวว่า MiG-25 นะครับยิง F สิบห้า ได้และ F สิบห้า บินไปตกที่ซาอุดีแต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีการยืนยันนะครับ ต่อมาก็เจอกันอีกคราวนี้ F สิบห้า Eagle ของสหรัฐอเมริกามาสองลำนะครับไม่พออันนี้ไปตามรุ่นพี่อย่าง F สิบสี่ tomcat มาด้วยอีกสองลำในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับเครื่องบินของสหรัฐอเมริกายิงไปหกลูกไม่ถูกสักลูกแล้วครับแต่ว่าเครื่องบินสหรัฐอเมริกาลำอื่นก็จัดการกับ MiG-25 ของอิรักไปได้สองลำด้วยกันอันนี้อธิบายเพิ่มเติมว่าการรบระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิรักไม่มีสองครั้งใหญ่ๆนะครับเครื่องบินรุ่นอื่นก็จัดกันไปแต่ที่แอดมินเล่าก็คือระหว่าง MiG-25 กับ F สิบห้า เท่านั้นแหละครับการที่ F สิบห้า ของสหรัฐอเมริกาเอา F สิบสี่ ไปด้วยในการบินหมู่สี่ก็คือเรดาร์ของ F สิบห้า มีระยะไม่ไกลมากนักต้องอาศัยเรดาร์ของ F สิบสี่ tomcat ช่วยแหละครับแต่ก็ไม่ work เท่าไหร่ จนสหรัฐอเมริกาปรับแผนใช้เรดาร์จาก อี สาม Sentry ซึ่งก็เป็นเครื่องบิน AWACS นะครับก็คือ Airborne Early Warning and Control มานำวิถีของขีปนาวุธและ F สิบห้า ก็ใช้ประโยชน์จากเครื่องบิน AWACS ในการต่อสู้ได้เปรียบอย่างมากนะครับส่วนอิรักไม่มีเครื่องบิน AWACS เลยต้องอาศัยเรดาร์ในตัวเครื่องบินเท่านั้นนะครับมีแค่ความเร็วกับเพดานบินที่สูงขีปนาวุธก็เป็นรุ่นส่งออกลดสเปคอีกต่างหากด้วยนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย MiG-25 ก็สูญพันธุ์ในตะวันออกกลาง F สิบห้า ได้เปรียบจากอุปกรณ์แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเป็น MiG-25 ของรัสเซียล่ะคงสูสีมากกว่านี้นะครับเพราะว่ารัสเซียมีเครื่องบิน AWACS และอาวุธก็ไม่ได้ลดสเปคเหมือนกับรุ่นส่งออกให้กับอิรักนะครับ ในการสู้กันระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิรักกำลังทางอากาศของอิรักนี่แทบทำอะไรไม่ได้นะครับสหรัฐอเมริกาใช้เครื่องบิน AWACS สแกนรู้หมดแล้วครับว่าเครื่องบินอยู่ตรงไหนจนอิรักนี่ต้องขับเครื่องบินของตนเองไปฝากไว้กับอิหร่านเพื่อนบ้านนะครับผลงานของ F สิบห้า Eagle ส่วนใหญ่แล้วเป็นของอิสราเอลช่วงหลังมาสหรัฐอเมริกาพัฒนาระบบเรดาร์ของ F สิบห้า Eagle นี้ขึ้นมามากนะครับ MiG-25 ไม่มีข้ออ้างแล้วครับที่จะมาสู้ได้ต้องปลดระวางลงไปความเหนือกว่าของ F สิบห้า Eagle ก็คือมีความคล่องแคล่วมากกว่าขีปนาวุธดีกว่านั่นเองนะครับจนรัสเซียเนี่ยไม่สนใจ MiG-25 อีกเลยอันนี้น่าสงสารมากนะครับแล้วก็มุ่งพัฒนาเครื่องบินใหม่ที่ต้องมีทั้งความเร็วและก็ความคล่องแคล่วเพื่อมาสู้กับ F สิบห้า Eagle นั่นเองนะครับ